ก็ในวันนี้นะฮะเรามาพูดถึงตัวปืนลูกซอง บาย สิบห้า กันดีกว่านะครับอ่าว่าตัวปืนมันเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างและควรแต่งปืนอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับโดยตัวปืน shotgun บาย สิบห้า นะครับถ้าสมมตินับในตระกูลเดียวกันและเป็น shotgun ชักเหมือนกันนะครับผมจะมีอัตราการลั่นกระสุนที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับก็ถ้าในตระกูลเดียวกันก็จะมี บาย สิบห้า นะครับอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับและ เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง นะครับอัตราการลั่นกระสุนจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับแต่ว่า อาร์ เก้าศูนย์ นี้ผมจะไม่อยากนับนะครับเพราะว่ามันยิงสองนัดแล้วค่อยชักนะครับผมรูปแบบมันจะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับเพียงแค่ในสามกระบอกเนี่ย บาย สิบห้า นะครับจะมีอัตราการลั่นกระสุนที่สูงที่สุดนะครับผมโดยของแต่งนะครับของแต่งของ shotgun นะครับผมเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะตายตัวมากเลยนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะ เล่นอีกกี่ซีซั่นนะครับมันจะมีของแต่ง key หลักๆอยู่ไม่กี่อย่างเลยนะครับผมก็เรามาฟังกันดูนะครับว่าทำไมถึงแต่งชิ้นนั้นชิ้นนี้อะไรยังไงบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับผมปากกระบอกนะครับขาดไม่ได้เลยคือ Murderer Suppressor นะครับหนึ่งเก็บเสียงสองเพิ่ม rate damage ไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ shotgun ยิ่งเราเพิ่ม rate damage ไปได้เยอะเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสามารถสังหารศัตรูได้ไกลขึ้นด้วย damage เท่าเดิมนะครับผมและอีกทั้งยังเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและไม่เล็งยิงด้วยนะครับซึ่ง shotgun เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเล่นแบบไม่เล็งยิงเนาะเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เหมือนเป็นข้อดีที่ได้มาฟรีๆนะครับคราวนี้ข้อเสียก็คือเล็งช้าลงนะครับกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแบบเคลื่อนที่ก็จะลดลงไปนะครับซึ่งสองค่านี้เนี่ยมันส่งผลเฉพาะการเล็งยิงนะครับผมซึ่งเราไม่ได้เล็งยิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งชิ้นนี้เนี่ยเลยมีแต่ข้อดีล้วนๆเลยนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากปากกระบอกนะครับผมเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู ไปเลยก็ได้นะครับผมข้อดีของ เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับคือความ delay เมื่อวิ่งยิงลดลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคือหนึ่งในสี่เลยนะครับมันดียังไงคือสมมติว่าท่านผู้ชมวิ่งวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับเจอศัตรูปั๊บพอท่านผู้ชมกดยิงตัวปืนมันจะชักขึ้นมาได้ไวขึ้นเพื่อยิงศัตรูนะครับผมหนึ่งในสี่จากแต่เดิมเลยนะครับไวมากนะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นค่า status ที่เหมาะสมแก่ shotgun มากๆเลยนะครับผมส่วนข้อเสียนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับถึง เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยตัวเลเซอร์มันจะเปิดตลอดเวลายกเว้นตอนเราซูมนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยปกติ shotgun เราก็จะเน้นการเดินเกมเป็นหลักนะครับผมจังหวะที่เราเดินเนี่ย ก็แทบจะไม่เห็นเลเซอร์เลยนะครับเพราะเลเซอร์มันทิ่มพื้นนะครับหรือจังหวะดักเงี้ยถ้าสมมติมันเป็นในห้องนะครับผมเลเซอร์มันก็จะทิ่มไปข้างหน้าสุดนู้นนะครับผมมันจะไม่ได้ลงพื้นให้ศัตรูเห็นนะครับมันก็จะดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงผมก็เชียร์เป็น เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู มากกว่านะครับหรือถ้าสมมติใครกลัวเลเซอร์ช่วยเล็งจริงๆก็ อาร์ ดี ซี Laser หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู แทนนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ perk นะครับผม Speed Up Kill perk นี้สำคัญยังไงนะครับคือมันจะช่วยตรงที่ว่าสมมติท่านผู้ชมฆ่าศัตรูได้หนึ่งคนเสร็จปั๊บมันจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับผมความเร็วเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับท่านผู้ชมจะวิ่งไปจุดอื่นๆยังไงก็ได้ผมจะวิ่งไปหนีจะวิ่งไปบุกยังไงก็ได้นะครับมันจะช่วยเสริมท่านผู้ชมได้ดีงามมากเลยนะครับโอเคนะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก perk นะครับ คราวนี้ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับ อาร์ ดี ซี Extended Light Barrel นะครับ เพื่อเพิ่มระยะ damage ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีเล็กๆน้อยๆที่เสริมมาเนาะถึงปกติเราจะไม่ได้เล็งยิงก็ตามนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือเล็งยิงนะครับจะบวกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช้าลงนั่นแหละนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราไม่ได้เน้นเล็งยิงอยู่แล้ว เราไม่ได้เล่นเล็งยิงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม แอดแอดไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับผมเหมือนได้ข้อดีมาฟรีๆคือในเรื่องของระยะ damage ที่เพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับพันท้ายนะครับผมแนะนำเป็นแบบไม่ติดพันท้ายนะครับสาเหตุนะครับคือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ไป สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทำให้ตัวปืน shotgun เราเนี่ยมีความคล่องแคล่วว่องไวให้ได้มากที่สุดนะครับผมโดยข้อดีอื่นๆอย่างระยะเวลาเล็งลดลงไปความเร็วที่ขณะเล็งจะบวกขึ้นมาตรงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ส่งผลอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับติดตั้งได้เลยนะครับผมอันนี้จะเสริมในเรื่องของความคล่องตัวเนาะหรือถ้าสมมติว่าใครไม่อยากติดพันท้ายก็ ติดแบบ magazine ก็ได้นะครับผมเผื่อใครอยากได้แบบความจุ magazine เพิ่มมาสองนัดอะไรแบบนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมแนะนำเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ไป สามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับจะได้คล่องแคล่วว่องไวไปฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดนะครับผมของตัวปืน บาย สิบห้า นั่นเองนะครับสรุป status ตัวปืนนะครับข้อดีคือระยะ damage บวกขึ้นมา สี่สิบห้า นะครับโหเกือบห้าสิบนะฮะดีมากเก็บเสียงนะครับเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็กระสุนเกาะกลุ่มกว่าเดิมหนึ่งในห้าเลยนะครับความ delay เมื่อวิ่งก็ลดลงไปหนึ่งในสี่ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วเคลื่อนที่บวก สามเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ขณะเล็งบวกเจ็ดความเร็วเพิ่มหลังสังหารนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เพิ่มขึ้นมานะครับก็ไอ้พวกเล็งยิงแล้วก็ไม่ได้เล็งอยู่แล้วนะครับผมส่วนข้อเสียก็คือระยะเวลาเล็งยิงจะบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมจะลดลงไปนะครับเมื่อเล็งยิงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเล็งยิงเนาะเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมแล้วก็ตัวตัวบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แรงดึงแนวตั้งบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกนี้ก็แทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะครับพวกข้อเสียพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนแต่งเอาข้อดีล้วนๆนะครับ โอเคนะครับก็ต่อไปนะครับผมเราไปดูประสิทธิภาพตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม reload ก่อนเลยนะครับถ้ามีจังหวะนะครับผม โอเคครับจังหวะมาแล้ว ไอ้ เนี่ยนะครับหลังจากที่สังหารได้เนี่ยมันจะวิ่งค่อนข้างไวมากเลยนะครับ คือความเร็วนี่แบบ speed boost จะชัดนะครับผมโอ้เช็ดจริงจังปะเนี่ยเพื่อน อ่าตอนนี้ node clan มันไม่มีนะครับผมคือมันพักอยู่แหละนะครับ เฮ้ยโอ้โหเพื่อน โอเคครับผม อ่าอันนี้ผมต้องบอกว่าผมตั้ง เอฟ โอ เอ หรือ Field of View นะครับตันเลยนะครับน่าจะอยู่ที่ร้อยมั้งครับถ้าจำไม่ผิดมันเลยทำให้ภาพดูค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้แบบอาจจะทำให้ท่านผู้ชมคิดว่าระยะยิง shotgun มันไกลจังเลยนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นมันอยู่ในประมาณระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นผลของ เอฟ โอ เอ นะครับ Field เอ้ย เอฟ โอ วี นะครับ เอฟ โอ วี ไม่ใช่ เอฟ โอ เอ โอเคครับผม เนี่ยนะดักตัดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้มามาเจอด่าน Shipment นะครับมันก็เลยจะค่อนข้างสั้นๆใกล้ๆแล้วก็ไม่ค่อยมีที่ให้หลบเท่าไหร่นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยสามารถเดินวนทำเกมได้เรื่อยๆนะครับแต่ด่านนี้เนี่ยบอกตรงว่าตัว shotgun Echo เนี่ยเหมาะสมมากกว่านะครับ คือ shotgun Echo เนี่ยแค่เจอศัตรูก็ปัดปัดปัดปัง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 เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ้ยไม่ตายไปก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับมันดีตรงที่ว่าเราฆ่าศัตรูสมมติแบบ อาจะหนีศัตรูเนี่ยก็ทำได้แบบตะกี้นะครับผมคือหนีมาตั้งหลักก่อน โอเคครับผมขอตั้งหลักก่อนนะครับ โอเคครับผม ชิวๆเรื่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ยู เอ วี เพื่อหาตำแหน่งศัตรูเชิดชัดเจนก่อนนะครับผมโอเค โอเคครับ อ่าโอเคครับผมจบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาต่อครึ่งสองนะโอ้ยทำไมเวลาผ่านไปไวๆนะครับผมไวมากนะครับ มามาต่อที่ครึ่งสองนะครับ โอเคครับผมมามาลุยกันต่อนะครับเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เอา เปรี้ยงโอเคครับ reload ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราแอบตรงนี้แล้วใช้นกกันดีกว่านะครับ จะได้เคลียร์ไปได้หนึ่งเปลาะเอาเอาเอา B B มี B มีเอาศัตรูเอา B เฉยเลย อืม อืม โอเคครับ เออได้อีกหนึ่งคิวนะครับผมก่อนนุกลง โอเคครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมกำลังหาว่า ตอนนี้ศัตรูเกิดตรงไหนนะครับจะได้หาจุดที่มันเหมาะสมนะครับ สาม เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าตั้งถูกฝั่งหรือเปล่านะครับผมโอเค โอเคครับ เออโว้วชิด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  โอเคครับ เอาบีโดนะครับไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ละกันนะครับผม ไม่โผล่มาเลยเอ้ย โอ้โหตายจ้าจังหวะนี้ผมตายจังหวะนี้ผมตาย <laughs> ให้ตายเถอะผมบริหารกระสุนไม่ดีนะครับ โอเคครับ อืม อืม อืมให้ตายเถอะผมยิงอะไรของผมเนี่ย โอเคครับผม เอา บอสไม่มีใครตายเลยอะไรเพื่อนบัง damage เหรอฮัลโหล เพื่อนบังได้ด้วยโอ้โหอืม ให้ตายเถอะโรบิน ยิงแบบสะบัดนะครับผมอย่าหาทำนะครับ โอ้ โอเคครับผมจบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับตัวปืน BY สิบห้าก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์อ่ะที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬのにと目を伏せた。